มาชิมกันเลยค่ะ ไข่แดงแข็งๆ ดองน้ำปลากับดองซีอิ๊ว วันนี้เราใช้ไข่สองฟองนะคะ แยกไข่ขาวออกจากไข่แดงนะคะ เราแยกไข่ขาวออกจากไข่แดง แล้วก็นำไข่แดงไปแช่น้ำปลาไว้นะคะ อืม เราก็จะได้ไข่แดง เราดองน้ำปลาไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ อีกลูกหนึ่งนะคะ เราก็จะมาแยกไข่แดงเหมือนเดิม โดยเราจะดองซีอิ๊วนะคะ ลูกนี้เราดองซีอิ๊วนะคะ เราก็ใส่ลงไป นี่นะคะ เราก็จะได้ไข่แดงดองน้ำปลาแบบนี้ แล้วก็ไข่แดงดองซีอิ๊วขาว เราเอาไว้สิบนาที เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ครบสิบนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมากลับด้านนะคะ กลับด้านไข่ กลับได้ไหมเนี่ย นี่ เราจะเห็นว่ามันเริ่มเข้า เริ่มแข็งแข็งตัวนะคะ เฮ้ย มันจะแตก ไม่เป็นไร เรากลับด้านไข่นะคะ ปกติเขาน่าจะใช้ไข่ ไข่อะไรนะ ไข่เป็ดเนาะ ดีวันนี้เราไม่มีไข่เป็ดเราเลยใช้ไข่ไก่แทนนี่ มันก็จะเป็นดึงๆ เหมือนจะแข็งๆนะคะ เดี๋ยวแช่ไว้อีกสิบนาทีนะคะ อันนี้จะแตกแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาทอดไข่ดาวกันเลยนะคะ ตอนนี้ไข่ที่เราแช่ไว้ด้านละ ยี่สิบนาที เอ้ย ด้านละสิบนาทีเนาะ เป็นยี่สิบนาที ลูกนี้แตกไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรารีบทอดก่อน ใส่น้ำมัน ก็ทำไข่ดาวธรรมดานะคะ แนะนำให้ใช้กระทะที่มันมีก้นนะคะ เป็นหลุมนะคะ เวลาทอดไข่ดาวมันจะสวยเนาะ อันนี้เป็นกระทะแบนก็จะออกมาเป็นแบนนิดนึงนะคะ ใส่ไข่ขาวเราลงไปเลยค่ะ ทอดไข่ดาวธรรมดานะคะ น้ำมันยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ ใส่ไข่ดองเราลงไปค่ะ อันนี้เป็นไข่แดงดองน้ำปลานะคะ ลูกที่มันแตกนิดนึงเนาะ ก็จะไม่สวยนิดนึงนะคะ เราใส่น้ำมันน้อยนะคะ เลยไม่ค่อยฟูเท่าไหร่ กระทะเราไม่ค่อยเหมาะกับการทอดไข่ดาวนะ อันนี้จะเป็นไข่แดงดองซีอิ๊วนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้เป็นดองซีอิ๊วนะคะ ลูกแรกที่แตกเป็นดองน้ำปลาเนาะ ลูกนี้เป็นดองซีอิ๊วค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวไปชิมกันเลยค่ะ ไข่แดงแข็งๆ ดองน้ำปลากับดองซีอิ๊ว อืม เยิ้มๆ เราต้อง คำแรกชิมแบบไม่ใส่อะไรก่อน มันจะไข่แดง อืม เค็มๆมันๆ มันๆ ไข่แดงและ แข็งๆน้ำปลา เอากินกับพริกกระเทียมแบบใส่มะนาว แซ่บแน่นอน นะคะ อืม สุดยอดเลย อร่อยกว่าไข่ดาวธรรมดา อืม อันนี้ดองซีอิ๊วนะคะ ส่วนลูกนี้ดองน้ำปลา มันแตกแล้ว แต่ก็จะชิมดู อันนี้จะสุกไปหน่อยเพราะมันแตกนะคะ อืม อร่อย เพื่อนๆต้องไปลองทำชิมกันนะคะ ไข่ดาวดองน้ำปลานะคะ ก็มันๆหอมๆเค็มๆนะคะ อร่อยกว่าไข่ดาวนิดนึงเนาะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งให้ช่อง YayNoi Channel ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย